ครับก็กลับสวัสดีบรรดาผู้แทนแฟนฟุตบอลทุกท่านด้วยนะครับกลับมาเจอกันกับชีพจรบอลกันอีกแล้วนะครับวันนี้มีฟุตบอลที่น่าสนใจน่าจะเป็นคู่ในศึกกันโชซีรีอาอิตาลีนะครับที่น่านำมาวิเคราะห์แบบเจาะลึกและชี้ชัดกันไป ระหว่าง เอซี มิลานนะครับอันดับหนึ่งเจอกับโตริโน่นั่นเองวันที่เก้ามกราคมเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับ เอซี มิลานนะครับฉายาปีศาจแดงดำเจ้าบ้านที่ตอนนี้ครองหัวตารางรั้งจ่าฝูงของลีกอยู่ผลงานที่ผ่านมานะครับเอาสิบนัดมาขิงกันให้ฟังเลยทีเดียวแพ้หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับให้กับมาลายูเวนตุสเมื่อนัดล่าสุดที่ผ่านมาแค่นั้นนะครับแต่ยังไงเกมรุกก็ยังมีดีนะครับเกมนี้อาจจะต้องรอเช็คสลาตันเพียงคนเดียวเท่านั้นครับ ด้านโตริโน่ทีมเยือนนะครับสี่นัดที่ผ่านมายังถือว่าฟอร์มค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับโดยการชนะหนึ่งเสมอสามแต่ก็ยังไม่สามารถนำพาให้รอดพ้นจากโซนอันตรายของท้ายตารางได้เลยนะครับดังนั้นเกมนี้ต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นซึ่งดูแล้วก็ยากมากเลยนะครับหากจะเอาสามแต้มออกจากบ้านของ เอซี มิลานช่วงนี้ครับ แม้เจ้าบ้านจะฟอร์มสะดุดนะครับทีมเยือนจะฟอร์มดีขึ้นมาเรื่อยๆแต่ดูแล้วผลก็น่าจะเป็นอย่างที่พวกเราคิดนั่นแหละครับเกมนี้ผมคิดว่า เอซี มิลานน่าเปิดบ้านชนะได้ใสๆชี้ชัดครับ ไม่อยากพลาดการวิเคราะห์แบบชี้ชัดแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้เลย